จังหวัดสกลนครร่วมเฉลิมฉลองความเท่าเทียมความหลากหลายและสีสันของชาวสกลนคร SAKON NAKHON Pride Month Festival สองพันยี่สิบห้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวม่วนแซ่บตลอดงานค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า จังหวัดสกลนคร อบจ.สกลนครจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเฉลิมฉลองความเท่าเทียมความหลากหลาย และสีสันของชาวจังหวัดสกลนคร โดยมีนายวีรรัตน์ธีรมิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยนางสาวจิรัชยาสับโส สสสกลนครเขตสาม นายพัฒนาสับโส สสสกลนครเขตสี่ หัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน เยาวชนและประชาชนร่วมงานค่ะ
นางนฤมล สัพพโส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครได้กล่าวนะคะว่าโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสกลนครจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดตามนโยบายรัฐบาลโดยบูรณาการจัดงานร่วมกับหลายภาคส่วนเพื่อให้เกิดกิจกรรมที่หลากหลายดึงดูดความสนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวให้มาร่วมงานมีการจัดนิทรรศการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมวิถีชนเผ่าซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดสกลนครการจำหน่ายอาหารซึ่งเป็นของแซ่บจังหวัดมีการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปการแข่งขัน K-pop Cover Dance การประกวด Runway Walk Pride Month และคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินค่ะ
ส่วนในวันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการเดินพาเหรด SAKON NAKHON Pride Month Festival สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สิบแปด อำเภอ จากบริเวณประตูเมืองนะคะ มายังลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมกับแสดง Drag Queen สุดอลังการ แล้วก็คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังชมฟรีตลอดงานค่ะ กับงาน Pride Month ที่สกลนครค่ะ